ก็กล่าวสวัสดีครับด้วยนะครับผมวันนี้จะมาสอน ไลฟ์ให้อ่านชื่อทำยังไงนะผมบน TikTok นะฮะโอเคไปดูกันเลย
ป๋าต๋อง EVO ด่าคนไม่เกรงใจใคร พบกันได้ที่หน้า feed YouTube และ Facebook
โอเคนะครับผมอันนี้นะฮะจะอ่านไลค์หรือคนคอมเมนต์บน TikTok นะฮะขั้นแรกก็ต้องมีบัญชีที่มีผู้ติดตาม 1,000 คนนะผม2ก็เป็นโปรแกรม live stream ของ TikTok นะฮะอันนี้เป็นบัญชีของน้องยืมมาโอเคนะครับผมอันแรกก็เข้านี้นะครับผมไปหน้าแรกหน้าข้อบนนะฮะเสร็จแล้วให้เรากดตรงนี้มันจะแสดงด้วยล็อกอินนะครับผมเข้าอีเมลหรือเข้าอะไรนะฮะโอเคเป็นอีเมลที่เราให้ล็อกอินนะครับผมโอเคผมล็อกอินด้วยอีเมลแล้วนะฮะ เสร็จปั๊บเราก็เอาชื่อนะครับผม ลอกตรงนี้ ก๊อปนะฮะ แล้วก็ไปวาง อ๋อขั้นตอนนี้คือเราต้องกดไลค์ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะขั้นตอนนี้เราต้องกดไลค์นะครับผมประมาณครับผมเราก็ตั้งไลค์ไปเลย ตอนนี้เราก็กดหน้าอะไรเรียบร้อยเลยนะฮะ เราก็มากดตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ยังไม่มีนะ กด โอเคโลโก้ขึ้นแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะมาเซตตรงนี้ให้มันเปิดอ่าน ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคอมเมนต์นะผมให้เรา ก๊อปชื่อ username นะฮะแล้วก็ตรงนี้มาใส่ โดยการกด Ctrl C ปุ่มนะฮะ แล้วก็ลบตรงนี้ Ctrl V วางแค่นี้นะครับผมแล้วกด refresh หนึ่งรอบ นะครับผมส่วนตรงนี้ก็เป็น delay นะฮะอ่านช้าอ่านเร็ว อันนี้ก็จะเป็นการ ให้มันอ่านนะครับผม อ่านทั้งหมดทุก user นะฮะอ่าน follow นะฮะอ่าน subscriber นะฮะคอมเมนต์ต่างๆนานานะฮะ top 3นะฮะตามนี้นะครับ โอเคยังไงก็ฝากกดติดตาม TikTok ตัวนี้ด้วยนะฮะเป็นของน้องนะฮะ ยืมบัญชีน้องมาใช้ ขอบคุณครับผมไปแล้วสวัสดีครับ